ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับคลิปหวยหุ้นนะครับ เป็นหวยลาวนะครับผม ประจำวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม สำหรับลาวนะครับ อาจารย์พิมพ์ฝากเลขมานะครับ วันนี้ทอมมาลงเลขแทนอาจารย์เนาะ ลาวเด่นก็จะเป็น หนึ่ง และ เจ็ด นะครับผม ให้กัน <coughs> กันหกไว้หนึ่งตัวนะครับ ก็ จะเป็น หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผม แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง และ เจ็ดสาม นะครับ ก็กันเจ็ดเจ็ดไว้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับผม สำหรับร้อย ร้อยก็ฝากไว้ที่ห้าและศูนย์นะครับ สามตัว นะครับ ก็จะเป็น ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปด และ ห้าหนึ่งเก้านะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น ห้า เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด ศูนย์ ห้าเจ็ด ขอโทษครับ ห้า เจ็ด สอง ห้าเจ็ดสาม และ ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับผม โอเค สำหรับหวยลาวประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าเนาะ